สวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องบอกเลยนะครับว่าเวลาเนี่ยใกล้เข้ามาเรื่อยๆนะครับกับการที่พีบันไดเรคโคกันดั้มจะออกมาให้เราได้นั่งต่อกันนะครับซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ครับบอกว่ายอดเยี่ยมมากๆก็คือบันไดครับได้ทำการ reproduct นะครับสินค้าของ SD Gundam จากภาคเดนเซสึโนะไดโชกุนเฮนนะครับออกมาเกือบครบทั้งลายนะครับซึ่งแล้วว่าผมก็จัดการมาเรียบร้อยนะครับโดยที่วันนี้ครับเราจะมา Review กันครับกับสุดยอดนักรบของอาณาจักรอาร์คในตอนนั้นนะครับแล้วก็เป็นมือขวาของมาร์คทรีไดโชกุนด้วยก็คือนี่เลยครับโกเทนกันดั้มนะครับผมเสนาธิการคนสำคัญแล้วก็เป็นมือขวาที่ต่อสู้เก่งมากๆที่ยืนเคียงข้างกับมาร์คทรีไดโชกุนมานะครับเขาคนนี้ครับมีพลังการต่อสู้มหาศาลครับแล้วก็เป็น key สำคัญด้วยในภาคนี้ครับซึ่งคนคนนี้จะเป็นยังไงครับสามารถแปลงร่างยังไงได้มีพลังอะไรบ้างครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม Review กันเลยดีกว่านะครับผมโอเคก่อนอื่นมาดูที่กล่องกันก่อนนะครับอย่างแรกที่สะดุดตามากๆครับ status ครับ โกงมากนะครับนี่คือเกือบเต็มทุกส่วนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องบอกว่าโกเทนกันดั้มครับสามารถรบทุกแบบครับมีทั้งความเร็วพลังโจมตีแล้วก็พลังเวทนะครับซึ่งอันไหนเป็นอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะซึ่งหน้าตาของโกเทนกันดั้มตอนใส่เกราะครบครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะซึ่งหลายคนอาจจะเห็นว่าพี่แกหน้าตาครับเป่าบุญจินนะครับซึ่งผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันแต่นี่คือโกเทนกันดั้มนะครับผม เท่จริงๆครับส่วนฉากหลังเกราะครับจะเป็นพี่แกตอนไม่ใส่เกราะนะครับแล้วก็นักรบ3คนครับทีมซันเรนเซนนะครับที่เป็นนักรบหลักของภาคนี้ที่ติดตั้งเกราะร่างสุดยอดอยู่นะครับโดยเขาคนนี้แหละครับโกเทนกันดั้มครับจะเป็นคนที่คอยส่งมอบเกราะร่างสุดยอดของ3คนนี้ให้เวลาต่อสู้นะครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นโกเทนกันดั้มตอนใช้ท่าไม้ตายนะครับผมจำชื่อท่าไม่ได้มันจะเป็นท่ายิงปืนพุ่งออกไปแรงๆมากนะครับผมเป็นอย่างนี้นะครับกล่องครับต้องว่ากล่องสวยมากนะครับลายเส้นแบบนี้เนี่ยเราจะไม่ได้เห็นกันแล้วใน SD กันดั้มยุคปัจจุบันนะครับ ซึ่งตัวนี้ครับออกมาครั้งในปี 1993 นะครับเพราะต้องบอกเลยนะครับว่าเก่ามากๆแล้วนะครับตรงนี้ก็จะระบุชัดเจนนะครับว่าในกล่องนี้มีโกเทนกันดั้มให้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับผมข้างๆกล่องตรงนี้ครับเป็นโกเทนกันดั้มต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ งดงามมากครับมีบอกลูกเล่นบอกรายละเอียดบอกสีต่างๆนะครับว่ามีแถมเกราะคนอื่นมาให้ครับถอดเกราะได้ใส่เกราะได้แบบนี้นะครับผมฝั่งนี้ก็จะเป็นตอนยืนคู่กับนี่เลยครับพระเอกของเรื่องครับเรคโคกันดั้มนะครับซึ่งเรคโคกันดั้มคนนี้จะเป็นเวอร์ชันแรกสุดที่ออกมานะครับผมของกล่องครับเป็นแบบนี้ครับซึ่งกล่องก็เท่แล้วนะครับมาดูของที่ให้กันมาข้างในกันดีกว่าครับ ของข้างในครับให้มาแบบจุใจมากๆนะครับอย่างแรกเลยโกเทนกันดั้มนะครับแบบนี้เนอะแล้วก็ ชุดเกราะกับอาวุธของโกเทนกันดั้มครับ แล้วก็ชุดเกราะของซันเรนเซนนะครับผมซึ่งตัวปกติจะติดอยู่กับตัวของโกเทนกันดั้มนะครับแต่ละอันเนี่ยสามารถแยกร่างและนำไปติดกับกันดั้มตัวอื่นได้หมดนะครับอันนี้เป็นลูกเล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆครับโอเคเพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของตัวโกเทนกันดั้มก่อนดีกว่าครับว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ มาดูกันใกล้ๆครับต้องบอกนะครับว่าสติกเกอร์เยอะนะครับแต่ สวยงามจริงๆนะครับ อันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าถึงสติกเกอร์จะเยอะครับ แต่พอติดแล้วคือมันสวยอะแล้วมันไม่ได้เยอะแบบของเซโรมารุอะครับ อันนี้คือเป็นสติกเกอร์ที่เยอะแล้วดูดีนะครับผมยอดเยี่ยมมากๆ ส่วนของตาครับจะเห็นว่าเป็นประกายวิ้งแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นสติกเกอร์แบบพิเศษที่ให้มาในกล่องนะครับ คือมันจะเป็นประกายวิ้งแบบนี้แหละครับ เป็นอย่างนี้นะแล้วก็ตามตัวครับรายละเอียดต้องบอกว่าทำออกมาชัดเจนนะครับ ครบถ้วนครับ ยอดเยี่ยมมากๆ แต่จุดขยับเนี่ยต้องบอกว่าไม่มีนะครับ มีแค่แขนอย่างเดียวกับหัวนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาเล่าประวัติของโกเทนกันดั้มคร่าวๆกันดีกว่าครับก่อนอื่นเลยพี่แก base มาจากอะไรนะครับ ผมเดาว่าหลายๆคนน่าจะคิดว่า เอ้ย หน้าตาแบบนี้มาจากโบกันดั้มแน่ๆ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับ ตาม Official เลยนะครับ ผมก็ไม่เชื่อเหมือนกัน base มาจากกันดั้มครับ กันดั้มที่ว่าคือกันดั้ม RX 78-2 ของอามูโรตัวนั้นเลยครับ ตัวนี้ครับโกเทนกันดั้ม base มาจากกันดั้มนะครับผม ซึ่งออกมาเป็นยังไงแบบนี้ผมก็ไม่สามารถทราบได้เช่นกันนะครับผม แต่ว่าเป็นว่าโกเทนกันดั้มครับเป็นตัวที่ออกแบบมาสวยงามมากๆ แล้วก็เท่มากๆนะครับ ส่วน story ครับก็คือพี่แกเนี่ย ภาคที่แล้วผมจำชื่อภาคไม่ได้มันเก่ามากแล้ว คือก็คือร่วมสู้กับมาร์คทีไดโชกุนมาเรื่อยๆแหละก็ได้รับพลังนู่นนี่มาระหว่างทางเป็นแบบคู่คนสำคัญแบบคอยช่วยเหลือมาร์คทีไดโชกุนในการต่อสู้ตลอดเวลานะครับ จนขึ้นเป็นเสนาธิการขึ้นเป็นมือขวาใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนเริ่มภาคเนี่ยก็คือแกก็ออกไปช่วยไดโชกุนสู้แหละ แล้วก็แพ้มาไม่ได้แพ้แบบอะไรพังแล้วแบบก็แบบเหมือนกับสู้ไม่ค่อยได้แล้ว ก็เลยแบบมีทางสุดท้ายคือต้องส่งพลังสามอันนี้ครับ ก็คือชุดเกราะ3อันไปให้กับซันเดนเซนก็คือนักรบ3คนที่เป็นตัวของภาค เพื่อให้3คนนี้เนี่ยไปช่วยกอบกู้อาร์คนะครับ ส่วนพี่แกก็ประจำการที่เมืองคอยต่อสู้กับพวกศัตรูที่มาบุกต่อไปนะครับ เป็นแบบนี้ ซึ่งชีวิตพี่แกครับ ก็อยู่ยาวนะครับ อยู่ยาวจนถึงภาคก็อตมารุเลย แล้วก็ตอนนั้นเนี่ยสู้ไม่ไหวแล้ว เนื่องจากเหตุผลที่สู้ไม่ไหวนะครับ ไม่ใช่อะไรปวดหลังนะครับ คือพี่แก่ๆแล้วบ่นว่าปวดหลังนะครับ ก็เลยไม่สามารถต่อสู้ได้นะครับผม เป็นแบบนี้ครับ ส่วนอาวุธของโกเทนกันดั้มครับ หลักๆมี 2 อย่างครับ อันแรกคือปืนบาซูก้านะครับผม อันนี้เนี่ยตอนในเรื่องครับเป็นปืนที่ยิงแรงมากๆนะครับ ผมจำชื่อท่าไม่ได้ละ แต่จะเป็นชื่อท่ามาได้ใช้ในการปิดฉากนะครับ อีกอันนึงครับเป็นดาบศักดิ์สิทธิ์นะครับ ติดไว้ที่เอวแบบนี้ครับ ซึ่งดาบอันนี้ครับถ้าจะติดเนี่ยจะต้องดึงแขนออกก่อนนิดนึง แล้วค่อยติดดาบเข้าไป นะครับ ชุบ แบบนี้แล้วก็ประกบเข้าไป เท่านี้ครับการติดตั้งดาบก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ซึ่งดาบอันนี้ครับแน่นอนว่าสามารถดึงออกมาถือในมือได้นะครับ ชิงแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นโกเทนกันดั้มตอนติดตั้งอาวุธสำหรับพร้อมต่อสู้นะครับ แต่ว่าปกติ SD กันดั้มครับแน่นอนว่าจะต้องติดเกราะนะ ซึ่งวิธีการติดเกราะโกเทนกันดั้มครับเป็นวิธีการติดเกราะที่ผมชอบมาก เนื่องจากไม่มีชิ้นส่วนเหลือเลยนะครับ อย่างแรกครับดึงส่วนของเข่าตรงนี้ออก ค่อยๆดึงช้าๆนะครับ แบบช้าๆแบบค่อยๆดึงเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนมาติดตรงอกตรงนี้แทน ชึบแบบนี้ จากนั้นก็นำหมวกตรงนี้ใส่เข้าไปครับ ซึ่งมาใส่หมวกตรงนี้ปุ๊บพี่แกก็จะกลายเป็นเปาบุญจิ้นทันทีนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวใส่ยากจังรอแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค ใส่เรียบร้อยนะครับเท่านี้ครับโกเทนกันดั้มในโหมดติดเกราะพร้อมรบปกติก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งหมวกครับอลังการเท่มากๆนะครับ น่าเสียดายที่ decal นี้ติดยากไปนิดนึงเนอะแต่ว่าออกมาแบบนี้ครับก็ว่าทองอร่ามวิงวับสุดๆนะครับโกเทนกันดั้มตัวนี้ครับทีนี้ครับพอพี่แกแบบเอาจริงนะครับ เริ่มสู้แบบจริงๆจังๆครับ ก็จะเรียกเกราะของซานเดนเซนมาติดครับ ซึ่งอันแรกครับจะเป็นเกราะเพิ่มความพลังความเร็วนะครับ ติดข้างหลังนะครับ ชื่อเกราะผมลืมไปแล้วนะครับ เดี๋ยวมาบอกไม่ต้องห่วง แล้วก็เกราะอันนี้ครับจะเป็นเกราะสำหรับเพิ่มพลังเวทนะครับ เดี๋ยว ไม่เอาดีกว่า ขอ ถอดออกแป๊บหนึ่งนะครับ เนื่องจากกลัวปีกหักเนอะเอาเกราะพลังเวทก่อนใส่เข้าไปชึบแบบนี้ แล้วก็เกราะไฟน้ำแข็งนะครับของเรโคกันดั้มนะครับ และสุดท้ายก็จะเป็นเกราะ ความเร็วครับ ของผมจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่ว่ามีซื้อมานะครับ ไม่ต้องห่วง นี่นะครับ เดี๋ยว แล้วก็จัดท่าจัดทางให้เรียบร้อยนะครับชึบ อะไรแบบนี้ เดี๋ยว โอเค เท่านี้ครับ โกเทนกันดั้มในโหมดติดเกราะแบบเสร็จสมบูรณ์ครับ ก็จะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ซึ่งพอเป็นแบบนี้ครับ มันคือรูปแบบของ Full Armor ที่เท่มากๆนะครับ เพราะว่าคือเกราะพวกเนี่ยครับ จริงๆอาจจะเห็นแบบเอ้ยมันเป็นเกราะแปะเฉยๆไม่มีอะไร แต่จริงๆแล้วคือพวกเนี่ยครับ แปะเข้าไปแล้วคือส่งมาให้โกเทนกันดั้มหมดนะครับพวกนี้คือโกเทนกันดั้มสามารถใช้พลังของเกราะทั้ง3เกราะได้ในการต่อสู้ มีปืนบาซูก้า มีดาบศักดิ์สิทธิ์อีกนะครับ เพราะโกเทนกันดั้มเนี่ยเลยเป็นหนึ่งในกันดั้มแบบโหดแบบโหดมากๆของอาณาจักรอาร์คอะครับ แล้วก็ทำให้มาร์คทีเดโซกุลเนี่ยแบบเชื่อใจมากๆว่าแบบพี่แกคนนี้เนี่ยต้องไปด้วยกันได้ ต้องสู้ด้วยกันได้แน่นอน ด้วยความแข็งแกร่งของโกเทนกันดั้มนะครับ และความแข็งแกร่งของพี่แกก็ทำให้พี่แกคนนี้ครับสู้ต่อไปได้ยาวๆเลยนะครับ จนกระทั่งรุ่นหลานนะครับถึงจะไม่สามารถต่อสู้ได้นะครับ เพราะงั้นต้องบอกเลยว่าความแข็งแกร่งของโกเทนกันดั้มครับและความอลังการของเขาคนนี้ครับไม่ธรรมดาจริงๆนะครับผมยอดเยี่ยมมากๆครับโอเคครับได้เลยครับก็คือการ Review นะครับของโกเทนกันดั้มครับจากภาคเดนเซสึโนะไดโชกุนเฮนนะครับซึ่งเป็นตัวแรกที่จะ Review กันในไลน์นี้ครับและจากนี้ครับเราจะมีหุ่นในไลน์นี้ออกมา Review ต่อๆกันครับจนครบทั้งอาทิตย์นะครับผมไม่สิจนครบทั้งไลน์ที่ Review ออกมาตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้ครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe channel ส่วนใครมีคอมเมนต์นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยกันได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย